ครับ กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมหนุ่ยหนองตาโล่ วันนี้ก็จะมาโชว์ร่วมโชว์นะครับ แล้วก็ศึกษา สะสมไปพร้อมๆกัน ก็ก่อนอื่นเลยองค์นี้ก็จะเป็นพระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยไปกราบท่าน ตั้งแต่ ตอนนั้นท่านอายุประมาณ101ปีนะครับ โอเค อันนี้ท่านก็ชื่อว่าหลวงปู่สนเขมิโย วัดอรัญญานาโพธิ์นะครับอยู่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ศรีทัตนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะให้ดู อันนี้ ก่อนอื่นเลยเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน แต่ไม่ใช่บล็อกแรกนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นบล็อก3ผมถามคนในพื้นที่มาก็จะเป็นเหรียญออก16รุ่น1นี่ครับ ผมไปหาท่านหลายครั้งนะครับ ท่านก็ส่วนมากตอนไปหาท่านท่านก็จะ ให้ท่านผูกแขนด้วยด้ายแบบนี้นะครับด้ายแดงขาว นี่นะครับ ผูกแขนท่านจะผูกแขนให้แล้วก็พรมน้ำมนต์ให้ เป่าหัวให้นะครับ ก็เป็นความโชคดีที่ได้พบท่านส่วนองค์นี้ผมก็ได้รับมากับมือท่าน นี่นะครับ นี่เป็นเหรียญอายุ99หลวงปู่สนเขมิโยนะครับ นี่ผมก็รับมาอีก2เหรียญคือผมก็ไปหาท่าน แล้วก็ได้รับวัตถุมงคลท่านแจกมาเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ ทุกวันนี้ผมยังเก็บไว้อยู่ นี่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญ2หน้า ทำแบบรุ่นแรกกับปัจจุบัน นี่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นตะกรุดเดี๋ยวผมจะขยาย นี่ก็จะเป็นตะกรุดที่ผมตอนนั้นผมห้อยติดตัวแล้ว ผมไปฝึกงานตอนนั้นผมยังเป็นนักศึกษาแล้วไปฝึกงาน อยู่สถานีโทรทัศน์ที่หนึ่งนะครับ ในกรุงเทพนี่แหละครับ แล้วตอนนั้นเกิดปัญหาทางการเมือง ผมก็เคียนตะกรุดนี้ที่เอว ก็แคล้วคลาดปลอดภัยมาตลอดนะครับก็ตอนนั้นสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับ ผมกลับบ้านไม่ได้ พักอยู่ที่หอพักก็ใช้หลวงปู่และใช้ตะกรุดหลวงปู่เนี่ยนะครับ แน่นอนจริงๆ ส่วนองค์นี้ก็เป็น เหรียญรุ่นทรงธรรมครับหลวงปู่สนเขมิโย แต่ผมไม่ได้รับจากมือท่านนะผมรับกับลูกศิษย์ท่านคือหลวงปู่ก้านนะครับ นี่นะครับ ที่ รัตนวาปี ผมจำชื่อวัดไม่ได้ อยู่ที่รัตนวาปีติดแม่น้ำโขงจังหวัด หนองคาย นะครับ นี่ครับ ก็ซึ่งเป็นลูกศิษย์ท่านผมก็ได้เหรียญนี้มาแล้วก็ห้อยคู่กับตะกรุดประสบการณ์ดีมาก ผมก็มาแนะนำนะครับ นี่ครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพนับถืออีกองค์หนึ่งเลย หลวงปู่สนเขมิโยนะครับ โอเค วันนี้ก็มาเล่าแค่นี้ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ